สวัสดีจ้า มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูค่ะ กินข้าวกันวันฝนตกๆ ค่ะ ฝนพรำตั้งแต่หัวเช้าค่ะวันนี้ ป้าปูก็เลยทำเมนูหน้าฝนค่ะ เคยคั่ว ใครรู้จักมั่งเคยคั่ว เอาเคยมาคั่ว เอามาผัดกับน้ำมันนั่นค่ะ แล้วก็ใส่หัวเทียม ถึงกับปรุงรสไปสักนิดนึง ผงชูรสมั่ง น้ำตาลมั่งสักนิดนึงให้พอปะแล่มปะแล่ม นี่ค่ะ ป้าปูผัดด้วยเคยกระปุกนี้นะคะ กะปิเคยหอมค่ะ มาค่ะ หยำข้าวกันแล้ว ถ้าใครอยากกินเหมือนป้าปูก็สนใจสั่งทักทายกันได้ค่ะ กำลังล้างมืออยู่นะคะ มาค่ะ เปิบ ป้าปูมีไข่เจียว แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็มีผักถั่วงอกเนี่ย เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็หยำกัน หายหรอย นี่ไข่ทอด ไข่ทอดใส่ต้นหอม อันนี้เคยค่ะ โรยเคยลงไปก่อน โรยเคยลงไป แล้วถึงก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ ของขาดไม่ได้ พริกป่น ต้องโรยลงพันนี้เลยค่ะ ขาดเธอขาดใจค่ะ ถึงกับท้ายหรอยก็ต้องบีบลูกนาวลงไปสักนิดนึง ให้พอหอมๆ อร่อย หรอย แม่เอ้ย แม่ ไม่ทันได้กินทีหรอยแล้ว หยำมันค่ะทีนี้ ใครสนใจกะปิเคยหอมก็ทักทายป้าปูมาได้นะคะ ถึงป้าปูไม่ได้อยู่ประเทศไทย แต่ว่ามีทีมงานส่งอยู่ค่ะ ลูกก็ดูแลอยู่ค่ะ ลูกก็ดูแลจัดการอยู่ การส่งของ การรับออเดอร์ บางทีป้าปูเห็นป้าปูก็รับออเดอร์มั่ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค่ะช่วงนี้ หยำหายหรอย ฝนตกนี่วันเนี้ย สวีเดนนั้น ตกเหมือนบ้านเราเลยค่ะ มาค่ะ กลืนก่อน ต้องค่อยบอกว่าหรอย <laughs> หายหรอยท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้ก็เนาะด้วยต้นหอม กินทั้งรากเลยค่ะ หรอย ล้างเกลี้ยงแล้ว อร่อยมาก อร่อยมาก ไม่เค็ม ไม่คาว นี่คือเรื่องจริงค่ะ ที่คนเฒ่าๆเขาบอกว่า เวลาฝนตกกินข้าวกับอะไรก็อร่อย อร่อย เปิดกันเลย ไข่ต้มค่ะ ปลายังไก่ยังค่ะในตู้เย็นแต่ไม่อยาก อยากกินแบบนี้ อยากหยำข้าวแบบนี้ ถั่วงอกก็อร่อยค่ะ สดอร่อย รอบไปบ้านรอบนี้นะ ป้าปูจะไม่ซื้อถั่วงอกกินเองนะ ป้าปูจะเพาะไว้ได้กิน เพาะกินเองรสชาติมันหรอยหวานไง มันหอม อร่อยมาก นึกอยากแกงน้ำส้มปลาหัวโมงค่ะ กินกับลูกเหนียงพอ หรอยข้นๆ ป้าปูคั่วไว้กิน2-3 วันค่ะ เวลากินในผักจะทำอยู่ คั่วง่ายๆนี่ค่ะ ผัดหัวเทียมให้หอมๆก่อน มันก็ใส่เคยลงไป มันก็แยะๆๆเคยให้แห้งหน่อยถึงก็ ถ้าว่าใครชอบอะนะใส่ผงชูรสตะกี้น้ำตาลตะกี้นะ ก็กินได้เลยค่ะ ไม่ข้าว เมนูเคยผัดค่ะ ไปเดินออกกำลังกายมาวันนี้ เดินได้ไม่เท่าใดที่ฝนตกเลย คือปกติแหละป้าปูกับแฟนจะเดินมาออกกำลังกายทุกวันเช้าค่ะ เดินวันหนึ่ง3-4 โล วันนี้ฝนตก